สบายดีลูก สบายดีป้าลุงว่าสิ สบายดี สบายดีไหม สบายดี สบายดี ทู สบายดี FC ทุกท่านเด้อจ้าเบิดสุขุทุกคน ก่อนอื่นคลิปนี้อ้นกำออกมาขอแสดงความเสียใจกับน้องชายพี่น้อง นางกุ้งได้เสียชีวิตแล้ว แต่อีตนเล่าพี่น้องเนาะอ้นได้ยินข่าวอ้นก็ยังใจหายเลยพี่น้องเพราะว่า คนเคยเว้าเคยคุยกันเนาะเคยไปมาหาสู่กันเพิ่นก็เคยมาหลิ่นอยู่ในนี่หั้นนะ เพิ่นได้เสียแล้ว สู้ๆเด้อตาถามเด้อเอ้ยเป็นกำลังใจให้ สู้เพื่อลูกได้อย่าอ่อนแอได้ ลูกสองคน จังได้ก็ เข้มแข็งเข้มแข็งให้ได้ที่สุดนั่นแหละเนาะ อ้นก็ ได้ยินข่าวสาวน้อมเป็นคนโทรมาบอกตกใจวาบเลยพี่น้องเลย มืออันช่วง ประมาณเที่ยงแล้วสาวน้อมเป็นคนโทรมาบอก นางกุ้งบ่อยู่แล้วเด้อวะ ใจหายวาบหนึ่งเลย จักสิเหตุจังไรเนาะ ล่มหายตายจากทุกคนมันก็ต้องไปถึงข้าวถึงขาดมันแล้วพี่น้อง มากินตำบักหุ่งน้ำกันจ้า คนก็บ่อยากให้มันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะลูกก็ยังน้อยๆอยู่ใต้อีตน อีต้นทั้งผู้อยู่อีต้นทั้งผู้จากไป กินผักค่ะ บ่ว่าหนุ่มหรือแก่ก็ฮอดบ้านมันแล้วพี่น้องว่าสิซะ ฮอดบ้านมันแล้วก็ต้องไป เผ็ดได้กินบ่ หืม หืม บ่ทันกินกับเผ็ดถ่าเลยนี่เอ้ยอยากกินตำบักหุ่งเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดกินเผ็ด กินคนเดียวตำหูพี่น้องอะ ข้าวปุ้นไปซื้อมาซ้ำแซ่บๆเลยนี่ ผู้อยู่ทางหลังนี่แหละ ต้นนี่พี่น้องเอ้ย ที่ต้นน้องตะทำ เลี้ยงลูกน้อยสองคน น้อยๆหนึ่งผู้ที่สองกับห้ากระเดือนไป กำลังเป็นตาหัก กำลังเป็นตาซังลูกอะ ไปแบบกระทันหันเนาะพี่น้องเนาะไปได้ร่ำได้ล่ากัน สู่คือเอื้อยนี่แหละถามเด้อยังเลี้ยงลูกในสองคนนี่คือกัน เดี๋ยวเขาก็ใหญ่อดเอา ถอยบ่ได้ อดอย่างเดียว บ่มีคำว่าถอย มีแต่คำว่าอดทน ห้ามถอย ถอยลูกเฮาหิวได้ ห้ามอ่อนแอ มีแต่เข้มแข็ง เข้มแข็งน้องนี่ มือตาเมาๆอยู่นี่ เล่นอยู่นี่เนี่ยบ่ฮู้ทีบหยังนี่ ให้ได้ เสียใจได้แต่อย่าถอย ถอยบ่ได้แล้ว มีแต่ก้าว มีแต่ไปทางหน้า เดี๋ยวก็ใหญ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บอกตัวเองพี่น้อง เด็กน้อยของมือนี่ใหญ่ไว้เนาะ เดี๋ยวก็ใหญ่เดี๋ยวก็วิทย์ เขาเฮียนก็วิทย์ดอก บ่วิทย์ก็ไข่ขึ้นจักน้อย ไงล่ะวิธีวิทย์เหนียวแล้วว่าสิซะ วิทย์ครัว วิทย์นมวิทย์แพมเพิร์ส ใครแน่คันวิทย์นมวิทย์แพมเพิร์สนะ มันแฮงกินเก่งพี่น้องเอ้ย มื้อละแพ็คบ่อยู่ บ่ให้กินก็บ่ได้ ไห้ลัง เราบ่อยู่ท้องเรา กินข้าวกินนม กินข้าวกินนมเมฆนี่ ข้าวก็ลางเทื่อกะกับก็บ่กินนะ กินแบบเหมือนเป็นจ้ำน้ำขั่วแกงจืดมัน กิน เอา คลิปนี้อ้นก็ไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเด้อจ้าเด้อ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ ลาไปก่อนจ้า